ท่านเอ๋ยมนุษย์เลยนั่นแหละหนาพิจารณาก่อนละคราควรทำอะไรหนานั่นแหละเอ๋ยว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าหนาว่ามันจะคุ้มกันบ้างหรือเปล่าเล่าแล
การที่จะไปทำให้ตัวเองมีเสน่ห์ก็จะต้องใช้พวกวิญญาณพวกผีน้ำมันพายพวกนี้ใส่ตัวใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยถ้าไม่มีผีเลยนั่นแหละหนาจะผีตัวไหนล่ะคราพาไปหากันนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นร้อยละแปดสิบเก้าสิบสาลิกาลิ้นทองหน้าหน้าอะไรจักเสกที่มันเป็นน้ำมันนี่ส่วนใหญ่ต้องใช้อุปกรณ์และก็ อวัยวะของผีดวงวิญญาณใช่เปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
จำไว้ด้วยจะไปสักเสกอะไรเขาใส่น้ำมันให้เธอแน่นอนแต่น้ำมันเนี่ยมันไม่ได้น้ำมันมาจากไหนมันน้ำมันมาจากผีที่เขาไปลนคางผีอ่ะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วแล
ขังและแรงหรือเปล่า
ใช่แล้วนั่นแหละหนา ดวงวิญญาณนั่นแหละครายังยึดหนาแหละตัวตนหากเนื้อหนังเขานั่นแหละท่านเอ๋ยไม่อยู่กับใครเลยนั่นแหละหนาก็อยู่ด้วยกันตลอดแหละครับ
น่ะไอ้นั่นน่ะไอ้ที่มันสักสาลิกาในปากอ่ะ
ปากร้อนปากพอง
ปากร้อนปากพองเลยตามนี้สักที่ตัวขาบวมตุยเลย ทั้ง ผีอยู่ในตัวเลยเขาถือว่าเปิดประตูให้เขาอยู่เขาอยู่แล้วจะไม่ออกง่ายด้วยใช่ไหม
ครับผม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยจะออกได้ยังไงเล่าหนาเพราะตัวเองเป็นสายยิงสัญญายืดตัวหนาให้เขามานั่นเอง
พวกสักเตรียมให้ดูยิ่งสักน้ำมันนี่ยิ่งตัวดีเลยหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยระวังด้วยเลยนั่นแหละหนาหากมนุษย์คิดได้แหละครับระวังตัวก่อนหนานั่นแหละ
น้ำมันมองไม่เห็นส่วนใหญ่ก็เป็นน้ำมันสายของพวกผีหรือเปล่า
อย่างนั้นแหละท่านแลพูดมากไปนั่นแหละนะมนุษย์จะไม่เชื่อหรอกครับให้เจอกับตัวเองก่อนนะแหละท่านเอ๋ย
อ้าวเราถือว่าเตือนในกรณีที่มีกรณีศึกษาอ่าไปได้จบ
มีเด็กที่แท้งครับ
เลื่อนดิ
แล้วกุมารสองด้วยครับหลวงพ่อ
อ่ายังไม่จัดการให้เด็กเลยโอ้โห มีหลายรายการเหลือเกิน อ้าวท่านเทวดาเด็กสองคนจะเอาไงดี
ชี้หน้าหน่อย เด็กสาม
มีเด็กหนึ่งคนท่านเอ๋ย
เด็กหนึ่งกุมารสอง
กุมารเลยอีกสองนั่นแหละ
ใช่เป็นทั้งหมดเป็นสามเด็กหนึ่งคนเท่าไหร่
เด็กหนึ่งคนสิบห้าวันแล
สิบห้าบวกอีกสอง
กุมารอีกสองใช่ไหมหนา
ใช่แล้ว
ยี่สิบวันนั่นเอ๋ย
รวมสามสิบห้าวัน
สิบสิบ
พร้อมเปล่า
สี่สิบวัน
บวกกับสาวน้อยแก้วตาอีกสิบห้า
ครับ
ก็เป็นห้าสิบวัน
ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบวัน
ห้าสิบวันเดี๋ยวใช่ป่ะ
ครับครับ
ครับ
ห้าสิบวันก็เมื่อไหร่
ไม่เกินเดือนหน้าครับ
ไม่เกินเดือนหน้ามิถุนาภายใน
เดือนมิถุนาครับ
ครับ
มิถุนาจัดการให้
ครับผม
อ่า เด็กชื่ออะไรกินอะไรบ้างท่านเทวดา
ฮะหลวงตา
อ้าว
อืม
เธอเห็นเหตุการณ์ตลอด
เหตุการณ์
เห็นครับ
เหรอ
ผมก็ยุแย่ไปเลยแหละ
เชียร์เหรอ
ที่อะไรหรอเราไม่ต้องไปไหนเราอยู่ด้วยกันเนี่ย
เป็นครอบครัวไปเลย
อ่ะ
และไอ้นี่มันมีปัญหาอะไรวะชีวิตอ่ะ
ไม่ ไม่ค่อยมีปัญหาไอ้สุขภาพครับแต่ว่า
การ
ทุกข์ใจมากกว่ากับเรื่องครอบครัวเรื่อง
ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรนักหนา
ครับผม
มีการเงินการการงานการเงินติดขัดเล็กน้อย
การเงิน
การเงินติดขัดอ๋อพวกวิญญาณพวกนี้เขาไม่ชอบให้ใครรวยอยู่แล้ว
ครับ
เขาไม่ได้เกลียดแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่รวยใช่ไหม
ครับ
ผีไม่ใช้เงินเนี่ยใช่ไหม
ใช่สิหลวงตาไม่เห็นต้องใช้เงินเลยไปเอาอะไรอ่ะ
เออผีไม่ใช้เงินไม่รู้หาเงิน
ก็ไม่รู้จะเอาเงินไปซื้ออะไรซื้ออะไรก็ไม่ได้
เออเพราะฉะนั้นผีไม่ใช้เงินคนเลยคนที่มีผีอยู่เลยไม่มีเงิน
ครับ
เออเขาใช้ยัง อ้าว ชื่อยังวะ
ยังเลยครับ
ชื่อเลย
ชื่อนะครับหลวงตา
จ้า
ปู่บอกให้หนูชื่อนิพนธ์
นิพนธ์ นิพนธ์
นี่ผลแล้วไงต่อ
และกุมารอีกสอนให้นะครับหลวงตาชื่อกุมารทองกับกุมารเงินก็ได้
ใช่ ทองกับเงินอ้าว ทั้งหมดกินอะไรบ้าง
กินครับหลวงตา
ว่าไป
พวกหนูก็กินได้หมดทุกอย่างอะหลวงตา
อ่าจดจด ช้านิดหนึ่งจะ
ข้าวไข่เจียวก็ได้นะหลวงตา
อ่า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 
ข้าวผัดกะเพราหมูสับอย่างนี้ครับ
โอเค เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเอาหลวงตา
เอาอะไร
ใส่เสื้อชุดเด็กทั่วไปอะใส่สบายสบาย
เด็กทั่วไปสามชายเลยใช่ไหม
ได้ครับ
ผู้ชื่อผู้ชายเด็กห้าขวบ
ขอรถบังคับสักคันหน่อยสิหลวงตา
ครับ
รถบังคับครับ
รถบังคับ
ขอคันเดียวสามคน
อ่ารถบังคับหนึ่งคัน
ครับผม
ตามนี้ เรียบร้อย ตามด้วยปล่อยสัตว์
ปล่อยครับหลวงตา
ว่าไป
ปล่อยหอยขมสักสามโล อบสามตัวพอแล้วครับ
โอเค สังฆทานกี่ชุด
สังฆทานสองชุดก็ได้ครับรวมกัน
อ่าสองชุด ตามนี้
ครับผม
อ่าไปได้ บายบายเด็กน้อย
ครับหลวงตาแล้วเมื่อไหร่ครับ
ภายในมิถุนา
มิถุนานะหลวงตา
เดือนหน้านี่แหละ
เดือนหน้านะครับ
ไม่ไม่เกินวันที่สามสิบเดือนหน้า
ครับ
บายบาย
ครับหลวงตาลาก่อนนะคะ
โชคดี